โปเกมอนที่อยู่ในคลิปนี้น่ารักใสๆขาวๆอมชมพู สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับก็จะมีโปเกมอนธาตุ Fairy ทั้งสี่ตัวจาก Gen หกมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซึ่งก็จะเป็นสายพันธุ์ของเจ้าเฟรฟุวันกับสายพันธุ์ของเพโรรีมนั่นเองครับซึ่งหน้าตาก็ตามปกคลิปนะครับคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นหน้าค่าตามันมาแล้วเนาะแต่รู้สึกว่าใน Gen เก้าไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาพวกมันเท่าไหร่นะระหว่างทำคลิปเนี่ยก็นึกย้อนไปว่าเออตั้งแต่ Gen หกมาเนาะตัวของมันค่อนข้างโดดเด่นในฐานะเป็นโปเกมอนธาตุ Fairy ยุคแรกๆแต่ว่าพอมา Gen ท้ายๆปุ๊บเออมันดูจืดจางลงไปนะครับแต่ว่าด้วยความน่ารักด้วยความที่ว่ามันเป็นโปเกมอนธาตุ Fairy ยุคแรกๆอย่างที่ว่าไปนะครับเรื่องราวของพวกมันจะมีอะไรที่ดูฟรุ้งฟริ้งสมความเป็น Fairy หรือเปล่านะครับผมผมก็จะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าโปเกมอนทั้งสี่ตัวนี้กันเลยเนาะมาที่ตัวแรกนะครับผมเริ่มที่ชูชูปครับผมชูชูปเป็นโปเกมอนน้ำหอมธาตุ Fairy นะครับซึ่งถ้าดูรูปลักษณ์ภายนอกของมันแล้วเนาะมันก็จะเป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายนกอยู่เหมือนกันนะจากสังเกตที่ว่าไอ้ส่วนขาของมันก็เล็กๆนะครับแล้วก็มีส่วนที่คล้ายปีกของมันด้วยขนของมันจะมีลักษณะเป็นสีชมพูนะครับแล้วก็ส่วนหน้าของมันจะมีดวงตาสีแดงๆมีขนตาสีดำค่อนข้างหนานะครับแล้วก็ส่วนหน้าของมันเนี่ยจะมีเป็นคล้ายๆจะงอยปากนกด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งตัวของชูชูปเนี่ยสมชนิดโปเกมอนของมันตรงที่ว่ามันจะเป็นโปเกมอนที่ส่งกลิ่นหอมออกมาราวกับว่าตัวของมันเนี่ยอาบน้ำหอมมาเต็มๆเลยครับโดยที่ว่าตัวของมันเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำหอมจากภายนอกแต่เป็นการผลิตกลิ่นที่มีลักษณะคล้ายน้ำหอมจากภายในตัวของมันครับภายในตัวของมันเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าถุงกลิ่นครับผมซึ่งถุงกลิ่นนั้นเนี่ยสามารถผลิตกลิ่นออกมาได้โดยที่แล้วแต่ว่าตัวชูชูปตอนนั้นเนี่ยมันจะกินอะไรเป็นพิเศษคือถ้ามันกินอาหาร A ก็จะทำให้กลิ่นเป็นแบบนึงถ้ากินอาหาร B ก็จะทำให้กลิ่นเป็นแบบนึงซึ่งกลิ่นที่เขา present เนี่ยก็จะออกมาในแนวของกลิ่นน้ำหอมเป็นหลักนั่นแหละครับเออเรียกว่าหอมกันคนละแบบนะอันนี้คนที่จะเลี้ยงมันแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้อานิสงส์ของกลิ่นหอมของเจ้าชูชูปนี้นะครับก็ต้องไปคาดการณ์เอาว่าอ๋อให้มันกินอาหารแบบนี้และกลิ่นออกมาเป็นแบบนี้นะถ้าเกิดว่าให้กินอาหารแบบนี้ก็ออกมาเป็นกลิ่นแบบนี้นะครับก็ไปเลือกกันตามสะดวกแล้วก็สังเกตเอาปรับอาหารของมันได้ตามสบายครับซึ่งกลิ่นหอมที่โปรยออกมาจากตัวของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำให้ผู้คนหลงไหลมากๆเลยนะและทีนี้ตัวของมันเนี่ยจะเป็นที่ชื่นชอบมากๆครับผมในบรรดาพวกคุณหญิงคุณนายทั้งหลายนะคือด้วยความที่ว่าขนาดตัวของมันก็ค่อนข้างกระทัดรัดแล้วนะครับไม่ต้องถึงขั้นแบบโปเกมอนเทรนเนอร์จับไปเลี้ยงจับไปต่อสู้แต่ว่าไอตัวเนี้ยมีคนจับมันมาได้แล้วก็เอาไปให้แบบพวกคุณหญิงคุณนายพกติดตัวไว้อย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนะครับขนาดตัวของมันก็อยู่ประมาณสักยี่สิบเซนติเมตรเท่านั้นนะครับเออจะเรียกว่าพกพาง่ายก็พกพาง่ายและน้ำหนักตัวของมันก็แค่ครึ่งกิโลเท่านั้นเองถ้าคุณสตรีผู้สูงศักดิ์มีการพกติดเอาไว้หรือไม่ต้องแบบว่าใส่กระเป๋าก็ได้ให้มันบินว่อนๆอยู่ใกล้ๆบริเวณตัวเองอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมีกลิ่นหอมอยู่รอบตัวนะครับผมสร้างเสน่ห์ของตัวเองได้ดีมากๆเลยครับ และในส่วนของ status เจ้าชูชูมันจะเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างมี status รวมๆดีนะครับผมจะน้อยหน่อยก็แค่ค่า speed เท่านั้นเองนะถ้าเอาสายแบบจะเล่นจริงๆจังๆเนี่ยพลังโจมตีพิเศษกับพลังป้องกันพิเศษก็จะสูงหน่อยนะครับและจุดเด่นของมันก็จะเป็นโปเกมอนที่มีค่า เอช พี สูงเลยทีเดียวครับคือมาสายนี้ได้สายแบบว่าช้าๆหน่อยแต่ว่าโดนตีทีเดียวไม่ตายอย่างเงี้ยแล้วก็สวนอีกฝ่ายหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปครับโดยที่ว่าเจ้าชูชูนะครับมันจะมี ability อยู่ สอง ability ด้วยกันครับผมทั้งร่างหนึ่งร่างสองเลยนะ ability ที่หนึ่งคือ Healer ครับผม Healer เนี่ยเป็น ability ที่ว่าช่วงจบ turn นะครับถ้าหากว่าเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆเราเขาติดสถานะผิดปกติอะไรมันจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เพื่อนของเรานั้นหายจากสภาพผิดปกติได้ครับและ Hidden Ability ของเจ้าโปเกมอนสายพันธุ์นี้คือ Aroma Veil ครับผม Aroma Veil นะครับจะเป็น ability ที่ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งจะมีการใช้ท่าอะไรก็ตามที่มันจะส่งผลต่อฝั่งเรานะครับทั้งตัวเราทั้งพวกพ้องของเราด้วยนะท่าที่มีการเกี่ยวข้องกับการจำกัดการโจมตีของเราอะครับมันจะใช้ไม่ได้ผลยกตัวอย่างเช่นท่า Attract อย่างนี้เนาะที่มีโอกาสทำให้เราออกท่าไม่ได้หรือแบบว่าท่า Taunt ที่จะผนึกการออก move ของเราที่เป็นพวกแบบ status move นะครับถ้าตัวเรามี ability Aroma Veil เนี่ยก็จะไม่รับผลจาก Taunt อะไรแบบนี้ด้วยครับซึ่งก็มีค่อนข้างหลายท่าเหมือนกันเนาะที่ออกผลประมาณนี้ครับผมทีนี้พูดถึง step การวิวัฒนาการนะครับผมถ้าชูชุบจะวิวัฒนาการกลายเป็นเฟรฟุวันมันจะต้องถือ item ที่มีชื่อว่า sachet ครับหลังถือ sachet แล้วให้ทำการ trade ครับผมเมื่อ trade ทั้งๆที่ถือ item นั้นปุ๊บก็จะทำให้วิวัฒนาการกลายเป็นเฟรฟุวันโปเกมอนกลิ่นหอมธาตุ fairy คราวนี้ตัวของมันก็จะมีแขนมีขาแล้วนะครับแล้วก็ลักษณะของมันก็จะยืนสองขาเนาะมีขนสีชมพูอ่อนที่โอบหุ้มตรงร่างกายของมันและตัวของมันเนี่ยก็จะมีสีออกเป็นชมพูม่วงส่วนหน้าส่วนตาของมันเนี่ยแววตาขนตาแล้วก็ส่วนจะงอยปากก็จะยื่นออกมาโดยมีลักษณะคล้ายกับตัวร่างแรกนั่นแหละนะครับโดยที่ว่าตัวของเฟรฟุวันเนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่มีกลิ่นหอมที่รุนแรงครับผมซึ่งกลิ่นหอมที่รุนแรงของมันนะครับผมจะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยรู้สึกว่าโอ้กลิ่นหอมอโรมามากๆแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้เฟรฟุวันที่มีการปล่อยกลิ่นอย่างเงี้ยไปต่อเนื่องนานๆนะครับว่ากันว่ากระทั่งเทรนเนอร์ของมันอย่างเงี้ยก็อาจจะจมูกดับได้เลยครับผมเออก็คือว่ากลิ่นหอมเกินไปนะครับอยู่ใกล้ๆไปแป๊บหนึ่งก็จะทำให้จมูกนั้นไม่สามารถรับรู้กลิ่นไปได้ซึ่งฟังจากตรงนี้แล้วก็น่าจะไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นะครับผมและทีนี้ตัวของมันมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งด้วยส่วนขนสีชมพูของมันเนี่ยจะเป็นตัวผลิตกลิ่นนะครับก็คล้ายๆกับถุงกลิ่นที่เจ้าตัวชูชูมีตั้งแต่ร่างแรกนั่นแหละเนาะโดยที่ว่าการผลิตกลิ่นของเฟรฟุวันเนี่ยตอนนี้มันจะว่าด้วยเรื่องของการผลิตกลิ่นที่มีสเกลความหอมและก็ความเหม็นที่หลากหลายได้ครับซึ่งกลิ่นเหม็นอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเหม็นแบบไหนนะครับแต่เขาใช้คำว่ากลิ่นเหม็นแล้วทีนี้กลิ่นเหม็นจากตัวเฟรฟุวันมันสามารถที่จะทำให้ศัตรูนั้นหมดความรู้สึกหมดอารมณ์ที่จะอยากต่อสู้ได้เลยอันนั้นก็เป็นหนึ่งวิธีการนะครับผมสำหรับโปเกมอนตัวหนึ่งที่ไม่อยากจะต่อสู้ก็ปล่อยกลิ่นเหม็นๆให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นไม่อยากต่อสู้ก็จบการต่อสู้กันไปหรือถ้าเกิดว่าในแง่ของการต่อสู้นะครับผมมันสามารถใช้กลิ่นหอมเพื่อที่จะช่วยเหลือพวกพ้องเดียวกันได้ซึ่งกลิ่นหอมของตัวมันเนี่ยมีอำนาจในการบำบัดชั้นดีเลยนะครับโปเกมอนที่ได้รับกลิ่นหอมเข้าไป ก็อาจจะได้รับการฟื้นฟูร่างกายนะครับร่างกายก็จะกลับมามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งด้วยความเป็นกลิ่นเนาะระยะการควบคุมก็จะค่อนข้างยากครับผมกลิ่นของเฟรฟุวันที่จะใช้เยียวยาเพื่อนพ้องอย่างเงี้ยก็ต้องใช้กับเพื่อนพ้องเท่านั้นนะเพราะถ้าปล่อยกลิ่นผิดจังหวะอย่างนี้กลิ่นนั้นก็อาจจะไปส่งผลดีต่อศัตรูแทนได้นั่นเองครับคราวนี้ดู status ของเจ้าเฟรฟุวันเฟรฟุวันจะมี status ทรงเดียวกับชูชูปเลยค่า เอช พี สูงที่สุดเนาะรองลงมาก็จะเป็น Special Attack Special Defense ครับอ่ะซึ่งถ้ามองสาม status นี้แล้วเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างต่อสู้ได้โอเคนะครับแต่ดูจาก speed แล้วด้วยก็ควรเป็นโปเกมอนที่เล่นใน Trick Room นะเพราะถึงแม้ว่า เอช พี มันจะสูงขนาดนี้แต่ทีนี้ค่า Defense สองด้านของมันไม่ถึงร้อยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นโปเกมอนที่ไม่น่าจะถึกขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเอาไปเล่นหวังว่าเฮ้ยโดนโจมตีมาแล้วเราโจมตีสวนอันนี้ผมว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับหมดไปกับโปเกมอนสายพันธุ์แรกนะครับผมต่อมาพูดถึงอีกสายพันธุ์หนึ่งเริ่มที่เจ้าเพรอพัฟครับผมเพรอพัฟเป็นโปเกมอนสายไหมธาตุ Fairy นะครับซึ่งดูจากรูปร่างของมันก็มีความเป็นแบบว่าสายไหมใครเคยไปเดินพวกงานวัดอย่างนี้เนาะ <laughs> คล้ายๆว่าถ้าเอาไม้มาเสียบด้านล่างตัวของมันเนี่ยจะได้อารมณ์ของแบบสายไหมติดไม้มากๆเลยนะครับซึ่งร่างกายของมันเนี่ยก็จะมีขนปุยๆนะครับซึ่งขนปุยนั้นเนี่ยก็จะมีการส่งกลิ่นหอมหวานออกมามันจะไม่ใช่กลิ่นหอมหวานที่ทำให้เรานึกถึงพวกแบบน้ำหอมเหมือนของไอโปเกมอนสายพันธุ์เมื่อกี้นะครับแต่กลิ่นหอมหวานจากตัวมันเนี่ยเป็นกลิ่นที่ทำให้เรานึกถึงขนมสายไหมครับผมซึ่งร่างกายที่มีลักษณะเป็นเหมือนสายไหมเป็นขนมอย่างนี้เนาะมันก็สามารถที่จะพ่นใยเหนียวๆนะครับซึ่งอันนี้เขาว่ากันว่ามันก็แอบมีความคล้ายกับสายไหมแต่มันจะมีความแข็งแรงมากพอที่จะสามารถพันตัวศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นขยับตัวไม่ได้ครับแล้วตัวของเจ้าเพรอพัฟนะครับผมการที่มันจะคงสภาพร่างกายของมันให้แข็งแรงไม่ว่าจะเป็นเอาไว้พ่นใยไม่ว่าจะเป็นการให้มันส่งกลิ่นหอมมีสุขภาพที่ดีอย่างเงี้ยนะครับมันจำเป็นต้องกินปริมาณน้ำตาลต่อวันนะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า กิโลครับผม สามจุดห้า กิโลนี้น่าสนใจนะครับตรงที่ว่าน้ำหนักของเจ้าเพรอพัฟเนี่ยมันอยู่ที่ สามจุดห้า กิโลเหมือนกันครับนั่นหมายความว่ามันต้องกินน้ำตาลเท่ากับปริมาณน้ำหนักของตัวมันนะเพื่อให้มันมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่เสมอครับทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวของมันไม่ได้รับปริมาณน้ำตาลที่พอเหมาะเนาะคืออย่างที่บอกว่าเขาจะเอาแบบ สามจุดห้า กิโลถ้ากินไม่ถึงปุ๊บก็จะทำให้โปเกมอนตัวนี้นั้นอารมณ์เสียเป็นอย่างมากเลยครับอ่าหน้าตาที่แบบดูน่ารักน่ารักของมันเนี่ยก็จะกลายเป็นหน้าตาที่บูดบึ้งเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครจะเลี้ยงมันก็หาน้ำตาลตุนไว้เยอะๆนะครับคราวนี้มาดู status ของเจ้าเพรอพัฟกันครับผม status ของมันก็จะเด่นในเรื่องของพลังป้องกันที่สูงที่สุดเนาะแล้วก็แง่ของพลังโจมตีก็เน้นไปที่ Special Attack ก็ได้เนาะอ่าทีนี้ค่า status ของมันก็แอบมีความคล้ายกับเจ้าชูชูตอนแรกนะครับที่บอกว่าค่อนข้างจะเรียบแค่บอกได้ว่าอันไหนสูงสุดอย่างนี้เนาะแต่ว่าค่า status มันไม่ได้สูงโดดขนาดนั้นครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูร่างสองนั่นแหละนะว่ามันจะ work ไหมถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปเล่นอย่างนี้แต่ทีนี้พูดถึง ability ของมันก่อนครับ ability ของเจ้าโปเกมอนสายพันธุ์นี้นะครับทั้งร่างหนึ่งร่างสองเลย ability แรกคือ Sweet Veil ครับ Sweet Veil เป็น ability ที่ว่าโปเกมอนที่อยู่ฝั่งเรานะครับทั้งตัวเราแล้วก็เพื่อนพ้องของเราเนี่ยจะไม่หลับนั่นเองครับแอบมีความคล้ายกับ Insomnia นะครับทำให้โปเกมอนไม่ติดหลับใช่ไหมแต่ว่า Sweet Veil เนี่ยเหมือนขยายผลให้โปเกมอนที่เป็นพวกพ้องเดียวกันด้วยนะครับส่วน Hidden Ability นะครับผม Unburden ก็จะเป็น ability ที่ว่าถ้าดั้งเดิมแล้วโปเกมอนถือไอเทมอยู่นะครับและทีนี้ไอเทมไม่อยู่กับตัวมันแล้วไม่ว่าจะโดนสอยไม่ว่าจะเป็นการใช้ไอเทมไปแล้วปุ๊บพออยู่ในสภาวะที่ไม่ถือไอเทมแบบนั้นปุ๊บค่า speed ของเราก็จะเพิ่มขึ้น สอง เท่ากันเลยทีเดียวครับและทีนี้ถ้าเพโรพับจะวิวัฒนาการมันจะต้องถือไอเทมที่มีชื่อว่า Whipped Dream ครับผมซึ่งถือไอเทมนี้แล้วทำการ trade ปั๊บวิวัฒนาการเป็นเพโรรีมโปเกมอนวิปครีมธาตุ Fairy ครับผมตัวของมันเนี่ยก็จะมีลักษณะตัวน้อยๆนะครับผมที่ตัวป้อมๆหน่อยนะมีขามีแขนตัวกลมๆมีหน้าแล้วก็มีผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งโทนสีของร่างกายหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีขาวไปจนถึงสีชมพูแล้วก็เป็นชมพูเข้มหน่อยนึงเนาะโดยที่ว่าร่างกายของมันเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีความนุ่มมากๆเลยครับถ้าเราไปสัมผัสเนี่ยมันจะดึบๆๆๆเหมือนกับแบบเราสัมผัสวิปครีมหนาๆอยู่อะแต่ทีนี้สัมผัสที่เหมือนวิปครีมก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีส่วนใดของร่างกายเพโรรีมติดมือมาคือประมาณว่าเป็นโปเกมอนที่สัมผัสนุ่มนิ่มนั่นแหละนะและทีนี้เวลาไปสัมผัสมันแล้วถ้าเกิดว่าลองยกดูนะครับมันเป็นโปเกมอนที่ใช้คำว่าเบากว่าที่ตาเห็นนะแต่น้ำหนักของมันจะอยู่ประมาณสักห้ากิโลครับซึ่งห้ากิโลถ้าเทียบกับโปเกมอนตัวหนึ่งที่สูงประมาณสักแปดสิบเซนอย่างเงี้ยผมว่าก็ถือว่าเบาอยู่เนาะทีนี้ข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของเพโรรีมนะครับเขาบอกว่ามันเป็นโปเกมอนที่สามารถรับรู้สภาพจิตใจกับร่างกายของสิ่งมีชีวิตได้จากกลิ่นตัวนั่นเองครับคือพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้เพโรรีมเนี่ยมีความคาดหวังอยู่ความคาดหวังของในโลกโปเกมอนก็คือว่าอยากเอาเจ้าเนี่ยไปใช้งานในทางการแพทย์คือประมาณว่าเอาไปใช้ในการเช็คสภาพร่างกายของพวกโปเกมอนอย่างนี้เนาะว่าร่างกายจิตใจโอเคไหมจากการดมกลิ่นนั่นเองด้วยความที่ว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับในโปเกมอนเซ็นเตอร์ก็มีบางที่เหมือนกันที่เอาเจ้าเพโรรีมนั้นไปช่วยงานคุณจอยในการที่จะรักษาโปเกมอนได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับคือด้วยการที่ว่าแค่สามารถดมกลิ่นเนาะก็สามารถรับรู้สภาพจิตใจกับร่างกายของคนคนนั้นหรือโปเกมอนตัวนั้นได้แล้วเท่ากับว่ามันมีประสาทดมกลิ่นอันเป็นเลิศเลยนะว่ากันว่านะอานุภาพในการดมกลิ่นของเพโรรีมนะครับมากกว่ามนุษย์หนึ่งร้อยล้านเท่าครับผมตัวเลขแม่งโคตรเวอร์เลยนะแต่ว่าด้วยความที่มันมีความละเอียดแบบนี้แหละถึงเป็นที่คาดหวังได้ว่าอนาคตถ้าเกิดว่าเอามาใช้ในทางการแพทย์ได้จริงๆจังๆปุ๊บก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในทางการแพทย์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและข้อมูลสุดท้ายของเจ้าเพโรรีมนะครับคือด้วยความที่มันมีสัมผัสกลิ่นอันเฉียบคมมนุษย์สามารถเอามันไปช่วยเชฟในการทำขนมได้นะครับเออซึ่งด้วยความที่แบบจมูกมันดีเนาะก็จะสามารถดมแยกพวกวัตถุดิบทางธรรมชาติอะไรพวกนี้เพื่อที่จะเอามาปรุงเป็นขนมที่อร่อยมากๆได้นั่นเองครับซึ่งข้อมูลที่เขียนไว้แบบนี้นะครับผมเข้าใจว่าไอตัวเพโรรีมเนี่ยมันเป็นสายวิปครีมไงสายของหวานนะครับเขาก็เลย present ในเรื่องของการที่ไปช่วยทำขนมมากกว่าที่จะเป็นอาหารอื่นเนาะเพราะถ้าเป็นพวกอาหารคาวสเต็กอะไรพวกนี้คงไม่เหมาะกับโปเกมอนสายพันธุ์นี้นั่นเองครับและถ้าเกิดว่าเราดูค่า status ของเจ้าเพโรรีมมันก็จะเป็นโปเกมอนที่มี status ทรงๆครับผมผมใช้คำว่าไม่มีอะไรโดดเด่นเลยนะพลังโจมตีสองด้านเนี่ยเท่าๆกันนะครับก็เลือกเอาว่าจะเล่นสายไหนได้พลังป้องกันสองด้านก็ไม่น้อยแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรอย่างนี้เนาะที่เด่นๆเลยก็คือจะเป็นค่า speed ที่เจ็ดสิบสองอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นด้วย ability Unburden ได้อย่างเงี้ยผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะเพิ่ม speed แล้วก็โจมตีก่อนได้แต่ด้วยการที่ต้องใช้วิธีการอ้อมค้อมแบบนี้แล้วก็ ถ้าเราโจมตีได้ก่อนเราก็การันตีไม่ได้ด้วยเนาะว่าเราจะสามารถจัดการกับศัตรูได้ สุดท้ายแล้วสำหรับผมผมคิดว่าเป็นโปเกมอนที่เหมาะสำหรับการเป็นคอลเลกชันมากกว่าที่จะเอาไปต่อสู้นะ ก็จะหมดไปในส่วนของโปรไฟล์เจ้าโปเกมอนสี่ตัวที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ โดยองค์รวมผมขอพูดตรงนี้อีกทีหนึ่งว่ามันเป็นโปเกมอนที่เหมาะแก่การที่ว่าเก็บมาเลี้ยงไว้น่ารักน่ารักนะครับแล้วก็เติมเต็มโปเกเด็กซ์แต่ถ้าจะถึงขั้นเอาไปปั้น ไอ วี ปั้น อี วี อะไรพวกนี้ให้มันเอาไปต่อสู้ในออนไลน์สำหรับตัวผมผมมองไม่ถึงขั้นนั้นครับผม <laughs> รู้สึกว่ามันไม่ได้มีความแข็งแกร่งที่จะเอาไปเล่นแล้วหวังชัยชนะได้ครับอ่ะอันนี้ก็รอไอเดียท่านผู้ชมว่าเผื่อใครมีประสบการณ์เคยเล่นเจ้าพวกนี้อะไรยังไงก็จะได้คอมเมนต์มาเพิ่มเติมกันได้อีกทีหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ